ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี เอช เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ พระพุทโธน้อย พระเครื่องที่ศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยที่โด่งดัง และมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนั้นมีอยู่เยอะมากๆและหนึ่งในนั้นจะต้องมีชื่อว่า พระพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือน ที่หลายคนต้องรู้จักท่านอย่างแน่นอน ก่อนจะพูดถึงพระพุทโธน้อยขอเล่าประวัติคร่าวๆของคุณแม่บุญเรือน ต่งบุญเติมดังนี้ คุณแม่บุญเติมเรือนเกิดเมื่อวันที่สิบมีนาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นสิบห้าค่ำเวลาเกิด สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีช่วงเช้าปีมะเมีย พ่อของท่านชื่อนายยิ้ม กิ่นพิกา แม่ของท่านชื่อนางสวนกิ่นพิกา คุณแม่บุญเรือนท่านเกิดใน คลองสามวา เขตมีนบุรี กรุงเทพ ต่อมาท่านได้ย้ายมาอาศัยอยู่ที่ตำบลบางประกอก ทางบ้านของคุณแม่บุญเติมเรือนประกอบอาชีพเป็นชาวสวน คุณแม่ท่านมีความสามารถหลายด้าน หนึ่งในนั้นก็คือวิชาหมอนวด พอท่านได้รับการถ่ายทอดวิชา ทางการนวดจากปู่ของท่าน ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากในสมัยนั้น และในตอนที่คุณแม่บุญเรือนท่านได้บรรลุธรรมชั้นสูง ท่านได้ใช้วิธีการรักษาโรคภัยต่างๆนั้นด้วย การอธิษฐานธรรม โดยการใช้ของอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างเช่น ปูนแดง น้ำอธิษฐาน และประสบความสำเร็จในการรักษาโรคต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก คุณแม่ท่านได้แต่งงานกับสตทจ้อย ต่งบุญเติม แต่ไม่มีบุตรด้วยกัน ส่วนในด้านทางธรรมนั้นคุณแม่ท่านได้เริ่มต้นปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานที่วัดสัมพัทธวงศ์ กรุงเทพกับท่านเจ้าคุณพระมหารัชมังคลาจารย์ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น พระพุทโธน้อย ที่ได้ทำการจัดสร้างขึ้นโดยคุณแม่บุญเรือนนั้นมีทั้งสิ้น หนึ่งแสน องค์ จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โดยคุณแม่ท่านได้อธิษฐานจิตเพียงครั้งเดียว พระพุทโธน้อยแบ่งออกเป็นสามพิมพ์หลักๆได้แก่ หนึ่ง พระพุทโธน้อย พิมพ์ใหญ่หลังยานพุทโธ มีเนื้อผงใบลาน เนื้อดินเผา เนื้อผงพุทธคุณ สอง พระพุทโธน้อย พิมพ์กลางหลังยานพุทโธ มีเนื้อผงใบลาน เนื้อดินเผา เนื้อผงพุทธคุณ สาม พระพุทโธน้อยพิมพ์เล็กหลังยานพุทโธ มีเนื้อผงใบลาน เนื้อดินเผา เนื้อผงพุทธคุณ โดยเนื้อใบลานมีการจัดสร้างทุกพิมพ์รวม สองหมื่น องค์ เนื้อผงพุทธคุณมีการจัดสร้างทุกพิมพ์รวม สามหมื่น องค์ และเนื้อดินเผามีการจัดสร้างทุกพิมพ์รวม ห้าหมื่น องค์ พระพุทโธน้อย ณ ปัจจุบันนี้เป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูงมาก เพราะทุกๆคนที่ได้ห้อยพระพุทโธน้อยต่างก็ได้พบเจอประสบการณ์ต่างๆนานา โดยมีพุทธคุณที่โดดเด่นครบทุกด้านทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย ทำมาค้าขาย ทำให้เป็นที่เสาะแสวงหากันอย่างกว้างขวาง ราคาเล่นหามีตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักหลายแสน ขึ้นอยู่ที่เนื้อพิมพ์และความสมบูรณ์ของพระองค์นั้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ